สวัสดีครับ พบกับอิสระชน ชาแนลกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องโควิด -19 รอบ 2 เช็คอาการด่วน อาการของผู้ติดเชื้อโควิด ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 อาการเริ่มแรกมีอาการคล้ายคนเป็นหวัด ปวดในคอเล็กน้อย ไม่มีไข้ ไม่เหนื่อย กินอาหาร ดื่มน้ำได้ตามปกติ อาการวันที่ 4 จะมีอาการเจ็บคอเล็กน้อย ร่างกายรู้สึกเหมือนคนเมา ปวดหัวเล็กน้อย พูดเริ่มเจ็บในคอ เริ่มมีปัญหากับการกินอาหาร ท้องเสียเล็กน้อย มีไข้ปกติประมาณ 36.5 องศาเซลเซียสนะครับ อาการวันที่ 5 ปวดลำคอ พูดจะมีอาการเจ็บคอ อ่อนเพลียเล็กน้อย มีไข้ 36.5 ถึง 7 องศาเซลเซียส ปวดตามข้อต่างๆนะครับ วันที่ 6 มีไข้ประมาณ 37 องศาเซลเซียส ปวดลำคอขณะกิน และในขณะพูด อ่อนเพลียคลื่นไส้ มีอาการท้องร่วงอาเจียน เจ็บปวดที่นิ้ว มีอาการไอแห้ง หายใจลำบากเป็นครั้งคราวครับ อาการวันที่ 7 มีไข้ 37.4 องศาขึ้นไป มีอาการไอต่อเนื่อง มีเสมหะอาจมีเลือดปนออกมา มีอาการปวดร่างกาย ปวดศีรษะ ท้องร่วงมาก อาเจียน อาการวันที่ 8 มีไข้ 38 องศาเซลเซียสขึ้นไป หายใจลำบาก ไอต่อเนื่อง ปวดหัว ปวดตามข้อ ปวดกล้ามเนื้อ และปวดก้นกบนะครับ อาการวันที่ 9 อาการไม่ดีขึ้น มีแต่จะแย่ลง มีอาการไข้สูงมาก อาการทรุดลง ต้องต่อสู้กับการหายใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชม ท่านใดมีความคิดเห็น คอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ